Roi Et News Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับจันและรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งแล้วนะคะ ทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีแห่งนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศการแข่งขัน การเพิ่มทักษะด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดร้อยเอ็ดปี 2558 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากหน่วยปฏิบัติการทุกระดับค่ะจำนวน 20 ทีมด้วยกัน ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามไปกับจ๊อบเลยค่ะ
558 ในวันนี้นะคะ ขณะนี้ท่านประธานนะคะ ท่านรองพลากรบุญประคองท่านเดินทางมาถึง บริเวณงานแล้วนะคะ รอสักครู่ท่านกำลัง ครบ15ไหมคะ15ไหมคะ ขันทุกท่านนะคะ ร่วมปรบมือให้ ต้อนรับท่านประธานและท่านผู้กล่าวรายงานแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ
กับผม นายสุระวิเศษศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามผู้จัดการแข่งขันร้อยเอ็ด EMS Rally 2015 ขอขอบคุณท่านที่ เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดจึงจัดการแข่งขัน เพื่อเพิ่มทักษะการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บและจุดเกิดเหตุ ร้อยเอ็ด EMS Rally 2015 ขึ้น การจัดการแข่งขันร้อยเอ็ด
ผมต้องขอขอบคุณในความมุ่งมั่นและตั้งใจของ ท่านทั้งหลายณที่นี้นะครับ ที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ที่มีส่วนร่วมในการทำงานในวันนี้ ที่จะต้องการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและหน่วยงานให้มีความพร้อมในด้านการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการที่จะช่วยเหลือ พี่น้องผู้ป่วยผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ด และประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นงานอาสาแล้วก็เป็นงานที่ท้าทายในความสามารถของเราเป็นอย่างยิ่ง
ท่านเอง ไปการหาเอง หาท่านเองค่ะ
ค่ะจากการที่ปีนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เน้นให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวร้อยเอ็ดนะคะหรือว่ามนต์เสน่ห์ร้อยเอ็ด Fascinating ร้อยเอ็ดค่ะส่งผลให้มีคนสนใจเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราเป็นจำนวนมากทีนี้เราก็เลยมองว่าการเกิดการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุอาจจะเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะให้การดูแลผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บฉุกเฉินเท่าหลายที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเราจึงได้จัดโครงการ EMS Rally ขึ้นมาวันนี้ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินทั้งหน่วยปฏิบัติการระดับสูงระดับพื้นฐานแล้วก็ระดับเบื้องต้นเข้ามาร่วมการแข่งขันโดยเรามีวัตถุประสงค์ที่จะเพิ่มทักษะการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็เราการแข่งขันเรานะคะจะมีทั้งหมด 20 ทีมทีมละ 14 คนการแข่งขันจะแบ่งเป็นฐานค่ะระดับ ละ 7 ฐานรวมทั้งหมด 3 ระดับก็จะเป็น 21 ฐานนะคะ ผู้แข่งขันก็จะมีทั้งสิ้น 280 คนค่ะสุดท้ายเราก็คาดหวังว่าประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดหรือผู้มาท่องเที่ยวก็จะได้รับการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
แล้วก็มี ครับสองคนและอีกคนนึงก็เป็น IV เป็น record ก็ตาม guideline นะครับหุ่นตัวนี้ทำเขาได้จริง ทำทุกอย่างเหมือนจริงนะ แล้วก็ defib ทีมนี้โดนเรียกให้ไปช่วยเหลือครับตามที่เลยปฏิบัติ
แม่ก่อแล้ว
ปิดเลยครับ สมมติก็ได้ครับสมมติว่าเปิดก็ได้
เปิด IV ให้เป็น normal saline rate 100เดี๋ยวเตรียม เครื่องอีกนั่นมา วัด BP ให้หน่อย
ค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะโดยเฉพาะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเองนอกจากที่เราจะต้องดูแลผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเราผู้มาเที่ยวเราให้ได้รับการดูแลการบาดเจ็บอย่างดีแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองด้วยค่ะดูแลตัวเองด้านการใช้ถนนให้อย่างปลอดภัยค่ะ
Roi Et News Stories.